โรงไฟฟ้าชุมชน เพื่อเศรษฐกิจฐานราก หรือเพื่อเศรษฐกิจนายทุนกันแน่ นโยบายก็คือ แบบแผนทางด้านความคิดที่ใช้เป็นหลักยึดในการปฏิบัติ หรือการตัดสินใจ มักใช้ในทางการเมือง เศรษฐกิจ และการบริหาร นโยบายบางอย่างก็ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมากมาย ต่อประชาชนและประเทศชาติ นโยบายบางอย่างก็ก่อให้เกิดโทษอย่างมากมายกับประชาชนและประเทศชาติได้เช่นกัน
โอ้ยมันก็สุดๆแต่รู้แล้วเนาะจะบ่เห็นติแต่ละหม่องหม่องใดที่มีนะ ขนาดข่อยอันนี้ข่อยยังบอกว่าโอ้ยถ้าบ้านเฮาเอานี่ก็เสียหายหมดเลยแล้วเสียหายหลายแสนเลยข่อยว่าเลยเลย
อืม
ว่าสังคมบ้านเฮามันอยู่จังซี่มันบ่มีบ่เออ
บรรยากาศ หนึ่ง บรรยากาศหนึ่งหายใจก็บ่สะดวกดอก
เออมันบ่แม่นเพราะว่า
ครับ
ถ้าบอกไปคือกระแสบ้านเฮาน่ะ มันบ่มีหยังมันเป็นชาวนา งานเกี่ยวหยังว่าผลงานสิว่าสิให้ชาวบ้านได้งานเฮ็ดนำนั้นดีใจนำอยู่ แต่ไอ้นี่มันบ่มีงานผลงานไอ้ลูกจ้างบ้านเฮาดอก ใส่เครื่องจักรเหมิดเต็มที่ได้ห้าคนสิบคนแค่นั้น
อืมแล้วก็ปล่อยไปเคลียร์ยาใส่เต้า
เออ แค่นั้นแหละคนงานที่สิได้เฮ็ดงานนำฮะนี่มันก็ส่วนคนอีกเป็นหมื่นเป็นแสนนี่มลพิษเต็มๆ
ครับคุณป้าครับเอ่อทราบข่าวหรือยังว่าจะมีโรงงานไฟฟ้ามาตั้งใกล้เขตชุมชนของตนเอง
ทราบ
ครับและทราบทราบมายังไงครับ
ทราบแล้วค่ะ ก็ได้ยินข่าวมาแว่วๆเนาะ
ครับ
ได้ยินว่าเขาจะมาสร้างโรงไฟฟ้า แค่นั้นแหละยากเอาป้าก็ไม่รู้เรื่องมากหรอก
<laughs> แล้วถ้ามีนะครับดีดีหรือไม่ดีครับ
เออก็
คิดว่า
คนเขาข่าวว่าเขาว่าไม่ดีนะ
ครับ
จ้ะ
แล้วแล้วป้าคิดว่ายังไงครับ
ป้าก็ว่าไม่ดีเหมือนกันนะเนาะ <laughs> ก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
<laughs> ไม่ดียังไงเนาะ คิดว่า
เพราะว่าเขาว่ามันจะมี ของกระทบอะไรมีแก๊สมีอะไร เข้ามากระทบเขตบ้านเราน่ะ
แล้วป้าคิดว่ามันดีไหมครับ
บ่ดี
ครับไม่ดีบ่แล้วมันไม่ดียังไงเนาะ
คือว่าสารพิษมันหลาย
อืม
มันมีผลกระทบต่อ คน
ครับ แล้วยังไงอีกเนาะ
ต่อไป
<laughs>
มันสิอันนี้อันตรายแล้วเนาะ
อ่าครับ แล้วแล้วผลดีล่ะป้าคิดว่ามีไหม
บ่มี
อ่า ป้ารู้ไหมครับจะมีโรงงานไฟฟ้ามาตั้งใกล้เขตชุมชน
ดีนะเฮ้ยฮู้ฮู้
เอ่อแล้วยังไงครับป้าคิดว่ายังไงดีหรือไม่ดีครับ
ไม่ดีวะ
<laughs>
เพราะว่าว่ามันมันเวลาเวลาเฮ็ดแล้วก็มันมันอันตรายนะ
ครับ
อันตรายกับ พวกเฮากินน้ำกินในนี่แหละเขาว่านะนะ
แล้วยังไงครับผลกระทบมันมียังไงบ้างป้าคิดว่าที่ป้ารู้นะ
คือว่านั่นแหละคือไทบ้านเพิ่นคือเขาเว้านั่นแหละว่าบ่อยากให้อันนี้นะ
ครับ
บ่อยากให้ตั้งบ่อยากให้หยังนะ
ครับ
คันว่าคันคันว่าตั้งขึ้นไปนี่ อันนี้น้ำในมันก็มัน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 เสียหมด
คุณลุงรู้รู้หรือเปล่าว่าจะมีโรงงานไฟฟ้ามาตั้งในเขตชุมชน
ยังไม่รู้
ถ้าเกิดมีจะทำยังไง
มืดตึ๊บยังไงก็มืดตึ๊บมันเนาะ รอ รอชุมนุมกันเราปรึกษากันก่อนวันเนาะ
มาต้องเอาสปายมาก่อนสองขวด เขาบอกออก
แล้วถ้ามีคิดว่าดีไหม
ถ้ามี การชุมนุมจริง ๆ คุณลุงจะเข้าร่วมไหมคะ
เข้าร่วมอยู่
คุณลุงรู้หรือเปล่าว่าจะมีโรงไฟฟ้ามาตั้งในเขตชุมชนบ้านเรา
รู้
แล้วคุณลุงมีความคิดยังไงกับเรื่องนี้
คือคิดว่า ถ้า ยังมาตั้งจริงๆมันมี พิษในด้านการใช้ไฟ หนึ่งควัน อาจจะอันตรายฝนตกมาน้ำไม่ได้ใช้ไม่ได้ สอง ก็คืออาจจะเป็นโรคในด้านนี้
น้ำฝนก็ดื่มไม่ได้
เออน้ำฝนก็อยู่ไม่ได้ นั่นแหละ
แล้วถ้ามีการชุมนุมคัดค้านคุณลุงเห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วย ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย
ค่ะ
เพราะว่ากลัวลูกหลานภายหน้ามันจะเป็นอย่างอื่นไปนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่คนที่แก่แล้วไม่ไม่รู้จักติติงไม่รู้จักเตือน ปล่อยให้เขาทำไปเวลาผิดมาแก้ไม่ได้
ครับสวัสดีครับเอ่อทราบข่าวว่าจะมี โรงงานไฟฟ้ามาตั้งใกล้เขตชุมชนไหมครับ
ทราบ
ครับ
เพิ่งรู้เพิ่งรู้
อ่า
รู้เมื่อ ประมาณสิบกว่าวันเนาะเนาะเพิ่งรู้วันเข้าสากเนาะสาก
ครับแล้วคิดว่ายังไงครับดีไหมครับ
ไม่ดี
อืมแล้วยังไงครับไม่ดีถ้าไม่ดีมันนี่ไม่ดียังไงเนาะ
ไม่ดีฮะเนาะมันเป็นเกิดมลพิษเนาะเออมลพิษภายภาคหน้าลูกหลานจะอยู่ได้เพราะว่าเขตของเฮานี่เนาะเป็นเขต เฮ็ดข้าวมะลินะเฮาหอมมะลิปลูกผักปลูกกระเทียมเฮานี่เฮาสิสิได้กินบ่ต่อไปหน้า
ครับ
ย่านมันบ่ได้ฝ่าฝนมันตกตามฤดูกาล
อืม ครับ
ลูกหลานภายภาคหน้าถ้ามีจังซี่มามลพิษมามันสิปลูกหยังได้กินเอง
อืม
สารพิษสารหยังมันมาโอ้ยอันตราย
ครับ
อย่างอนาคตลูกหลานแน่เนาะอายุเฮามันสิอยู่ส่ำใดก็อนาคตลูกหลานไปหน้าติ
อืม
ว่าจะทำอะไรไม่ได้
ครับ อ่าสวัสดีครับ ครับขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับในนามเยาวชน บ้านอะไรนะครับบ้านหนองคูเนาะ ครับทราบข่าวหรือยังครับว่าจะมีการมาสร้างโรงไฟฟ้าใกล้เขตชุมชน
ทราบค่ะ
ครับแล้วมีความคิดยังไงบ้างครับ คิดว่า
ก็ไม่อยากให้มาสร้างสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีผลกระทบต่อคนในชุมชน
อืมอ่าครับอ้าวพูดเรื่องผลกระทบอีกครับ
อ่าผลกระทบหลักๆก็คือ น้ำเสียค่ะ ปัญหา
น้ำเสีย
ฝุ่นควัน
อากาศ
จากการเผาไหม้
ควันพิษ
ใครที่เฮ็ดก็ได้นี่ครัวเลยก็ได้
เสียงรบกวนก็
โอ้บูน้ำนก
ก็ใช่เหมือนกัน
จะได้เฮ็ดป่ะ
ก็น่าจะมีส่วนด้วยแหละ
เจ้าว่าเฮ็ดจะได้เฮ็ด
แล้วก็ฝุ่นแล้วก็โอ้ยเดี๋ยวก็ถนนผุพังรถบรรทุกวิ่งอยู่ตลอด
ครัวหรือสิผัดหรือสิต้มหรือสิแกง
อืมครับ
เออลาบก็ลาบเฮ็ดจะได้ก็บ่เฮ็ดกัน
ก็หลักๆอะแล้วมันอยู่ในชุมชนด้วย ใช่มันมันก็อยู่ในชุมชน
อยู่ใกล้นะมันอยู่ใกล้
มันอยู่ใกล้อยู่ใกล้
อืมแล้วก็กล้วยไปซับใส่ให้
อืม
ชุมชน
เพิ่นแหน่
ครับ
ก็บางทีเดี๋ยวโอ้ยหอดยามเฮาเฮ็ดหน้าเฮ็ดหยังไปเขาเฮาก็อาจจะบ่ได้คือแต่ก่อนก็ได้ เพราะว่ามันก็จะมี อ่ามลพิษมีสารพิษเนาะออกมา อย่างนะสารก่อมะเร็ง แล้วก็ระบบทางเดินหายใจ <laughs> เพราะว่าของอย่างนี้มันมากับอากาศเนาะลมพัดไปทางไหนมันก็ไปทางนั้น มันอาจจะไม่ได้อยู่แค่สามถึงห้าโล แต่มันจะไปเป็นสิบโลยี่สิบโล
ครับแล้วจะฝากอะไรถึงเยาวชนหรือว่าชาวบ้านในเขตนี้บ้างครับ
ขอให้ทุกๆคนออกไปช่วยกันคัดค้านนะคะ เพื่อชุมชนของเรา